โอ้พายุมานะคะทุกคน แต่เราไม่โดนฝนนะคะมิกกี้โอ้มิกกี้เป็นไงคะ ลมเย็นไหมคะ ลมเย็นไหมคะมิกกี้พร้อมหรือยังคะเดี๋ยวเราจะไปหาไข่เอาเราตั้งชื่อไข่ว่าอะไรดี ไข่ไดโนเสาร์ เราจะไปหาไข่ไดโนเสาร์กันนะคะ ที่เรา แม่เอาไปแอบมิกกี้ไว้ทั้งหมดหนึ่ง
แต่หาไม่เจอเลย
แม่แอบไว้1 2 3 4 จุดนะคะ แล้วมิกกี้เอาใส่ถุงนี้นะคะ
โอเค
Are you ready
เย้
เตรียมตัวค่ะออกไปหาเลยค่ะไข่อยู่ค่อยๆค่ะระวังลื่นด้วย มันเห็นง่ายๆมากเลยนะคะมันหาง่ายๆมากเลยนะคะ
สอง
ทั้งหมด4จุดทั้งหมด4จุดลองไปหาดูสิอุ้ยลมมาลมมา เอาดอแบบว่าพายุมานะคะ
อยู่ในนี้
มันอยู่ข้างนอกนะคะแม่ไม่ได้เอามิกกี้ลองไปหาดูซิว่ามันจะอยู่ตรงไหนทั้งหมด4จุด น้องมิกกี้จะไปหาเจอไหมคะไข่ไดโนเสาร์โอ้ยดำน้ำไปหาอีกแล้วโอ้ยก้นลอยเลยนะคะปิ้ง
ไม่มี
ลงมาเอ๊ะฉันเห็นแล้วนะ
ไหน
ฉันเห็นแล้วนะ
อีกก็เห็น
อยู่ไหนนะมิกกี้ลองไปหาดูสิโอ้ย เหมือนจะเจอเลยทั้งหมด4จุดเอ๊ะไหน
นี่
เอ้าว้าวเจอแล้วเก็บเลยค่ะ ว้าวเก็บเลยค่ะ ไข่โอ้มีคนหัวเราะเสียงดังเหมือนกันนะคะเพื่อนบ้านเพื่อนห้องเราเสียงดังมิกกี้มันมีทั้งหมดเหลือมันทั้งหมด4จุดเหลืออีก3จุด อีก3จุดหาให้เจอ เอ้ยเอ้ย
ที่เดิมมะเนี่ย
เอ้ยมันอยู่ข้างนอกหรือเปล่าเราดูข้างนอกสิไม่ได้อยู่ในสระแหละไม่ได้อยู่ในอ่างแล้ว
ลอง
โอ้น้องมิกกี้
นี่ไง
เอ้าทำไมอยู่ในสระด้วยล่ะอยู่ในอ่างด้วยเหรอ แม่เก็บซ่อนไม่หมดมันอยู่ข้างนอกนะคะเหลืออีก3จุดค่ะ3จุดค่ะ กี่เร็วๆออกมาหาเลยอุ้ยลมมาแรงมากเลยนะคะทุกคน
เวลา
พายุมานะคะวันนี้ลงมาทะเลแล้วก็มีพายุมา มิกกี้จะหาเจอไหมนะ ไหนนะอุ๊ย
เฮ้ยนี่
ฉันเห็นไหนทำไมเห็นนะไหน ไหน ไหนเปิดหมอนดูสิคะ ว้าวเจออุ้ยไข่ไดโนเสาร์เต็มเลยมิกกี้ วัน นับด้วยค่ะ
หวาน
ว้าวเต็มเลยอะมันแอบอยู่อะ มิกกี้ทำไมหาเจอง่ายจังเลยอะนะ
แม่แอบแม่เอาแอบง่าย
อ๋อมิกกี้ตาดีมิกกี้แอบดูหรือเปล่า อุ้ยไหนดูหน้าซิแอบดูหรือเปล่า เอาเร็วๆค่ะเดี๋ยวหนาวเร็วๆค่ะรีบลงสระค่ะลงอ่างค่ะ จุดที่2นะคะเหลืออีก3จุดค่ะแม่แอบไว้อีก2จุดขาดอีก2จุดค่ะทั้งหมด ตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้ออะอะอะ เจอแล้ว ไหนชี้ สองค่ะ ใช่ไข่ไดโนเสาร์หรือเปล่ามันออกไข่อยู่อ่ะหยิบมาค่ะเก็บมาค่ะ 1 2 3 4โอ้เอาแล้วมือสั่นแล้วมือสั่นแล้ว โอ้ยไข่มันจะแตกแล้วนะมิกกี้มิกกี้อีกหนึ่งจุด
นี่
หาไม่เจอแน่ๆทุกคนทุกคนเห็นไหมทุกคนเห็นไหมว่ามันอยู่ตรงไหนโอ้ยมิกกี้มันลือใหญ่เลยมิกกี้หาไม่เจอแน่ๆมันเป็นสีส้มนะคะสี orange นะคะทุกคนเอ้ยอยู่ไหนเจอแล้วโอ้โหเก็บใหญ่เลยค่ะเก็บใหญ่เลยค่ะตึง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 โอ้โหเจอแล้วค่ะอุ้ย พายุมาไหนขอดูสิเจอแล้วเอาลงสระเลยค่ะ โอ้ย ช้าๆนะคะโอ้ยโอ้ยไหนโชว์ไข่ไดโนเสาร์ที่เราหาเจอเลยค่ะ เย้ ทุกคนเจอแล้วค่ะ
แอบหมดเลยแอบหมดเลย
มิกกี้เทลงสระเลยค่ะ
ไม่ต้องแอบในถุงนะ
ค่ะเอาเทลงสระเลยค่ะว้าวเอาไว้
แม่ฟาดเลย
เล่นน้ำต่อเลยค่ะทุกคน
แม่ไม่ได้ฟาดเลยเอาฟาดหมดเลย
ค่ะ
เอาไปซ่อนเลย
โอเคค่ะตอนนี้น้ำเริ่มจะเต็มอ่างแล้วนะคะโห อุ้ยอุ้ยอุ้ยว่ายแบบสนุกสนานเลยโอ้โหย มิกกี้ชอบดำน้ำมากเลยค่ะ อ่ะดำโชว์เลยค่ะ ฮึบ ฮึบ อุ้ยทุกคนเห็นมิกกี้ไหมทุกคนเห็นมิกกี้ไหม มิกกี้มิกกี้เดี๋ยวแม่จะ
เอาไข่ไดโนเสาร์
อย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวมิกกี้ดำน้ำมาโผล่ตรงไข่ไดโนเสาร์ตรงนี้นะคะ
โอเค
แต่แม่จะนับ1ถึง5แล้วมิกกี้ค่อยโผล่มานะ โอเค 1 2 3มาโผล่ตรงไข่ไดโนเสาร์นะคะ3และ4อ้าวทำไมไม่โผล่ตรงกลางตรงนี้ล่ะ เอาให้โผล่ตรงไข่ไดโนเสาร์เลยเอาไหม
ถ้าแม่ห้ามแล้วก็ปิดก็มุดไปเลย
โอเค 1 2 3 4 5มาเลยค่ะ อุ้ย โผล่มาตรงไข่ไดโนเสาร์เลยนะคะยังไม่ถึงเลยค่ะเอาใหม่นะคะเอาแบบน้ำกระจายเลยค่ะเอาใหม่นะ1 2 3มาเลยค่ะโอ้โหน้ำกระจายจริงๆนะคะทุกคนต้องระวังด้วยนะคะไม่งั้นอาจจะเกิดอันตรายได้นะคะ What happened?
แม่พูดอะไร
อุ้ยทำไม
แม่พูดอะไรอ่ะ
พูดอะไรอะคะ
พูดอะไร
ไม่ได้พูดอะไรเลยฉันก็พูดกับเธอ
ไม่เอาไปเอาแบบเลย
ตอนนี้น้องมิกกี้ปากเริ่มดูซิปากสั่นไหมคะไหนดูซิปากสั่นไหมคะ มิกกี้เป่าฟองให้ด้วยหน่อยสิเป่าฟองให้ด้วยหน่อยค่ะ
เฮ้ย
เอาเร็วๆค่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ยโอ้ยหัวฉันเปียกเลย
แม่ซ่อนเลย
ซ่อนอีกเหรอคะโอเคเดี๋ยวซ่อนมิกกี้ตอนนี้น้ำมันเริ่มจะเต็มอ่างแล้วนะคะ ดำผุดดำว่ายสนุกมากเลยนะคะ
แม่ถุงอ่ะ
อ่ะมิกกี้ อันดามอีกรอบนึงค่ะ
แม่ไหนถุงอ่ะ
ถุงอยู่ข้างนอกค่ะ
ไม่มี
โอเคทุกคนเดี๋ยวให้น้องมิกกี้ไปเล่นน้ำต่อนะคะ ตอนนี้สนุกสนานมากเลยค่ะ
นี่
โอเค เก็บไข่ใส่ถุงอีกรอบนึงค่ะ แล้วเดี๋ยวบ๊ายบายทุกคนแล้ว
แม่เอาไปซ่อนหน่อย
ได้ค่ะ โอเคบ๊ายบายทุกคนก่อนบ๊ายบายก่อนมิกกี้
บ๊ายบายขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย